เทคโนโลยีจะไม่มีความหมายอะไรเลยหากมันไม่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และ 90% ของโรงพิมพ์มักจะพูดว่าคุณภาพของงานพิมพ์ยังคงเป็นข้อกำหนดอันดับหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าพอใจ ลูกค้าปัจจุบันคาดหวังว่า 75% ของงานจะต้องส่งมอบให้ได้ภายใน 1-3 วัน เครื่องพิมพ์ HP Latex 700 และ 800 Series ใหม่ แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ก้าวกระโดดของ HP Latex การใช้งานในรูปแบบต่างๆ ที่ง่ายต่อการพิมพ์ แม้แต่การพิมพ์เอฟเฟกต์สีขาวและเมทัลลิก ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน เราต้องการความยืดหยุ่นมากกว่าเมื่อก่อน และคุณก็มีสิ่งนั้นแล้ว สติกเกอร์ หมึกพิมพ์สูตรน้ำของเรามีปริมาณเม็ดสีที่สูงกว่า ซึ่งหมายถึงสีที่สดใสมากขึ้นสำหรับการพิมพ์บนไวนิล แม้จะพิมพ์ด้วยความเร็ว 25 ตารางเมตรต่อชั่วโมงก็ตาม ก็สามารถพิมพ์งานที่มีความละเอียดสูงได้ และหมึก HP Overcoat Latex ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนบนงานพิมพ์ได้โดยไม่ต้องเคลือบ และตอนนี้ยังสามารถพิมพ์แบนเนอร์ด้วยความเร็ว 36 ตารางเมตรต่อชั่วโมงได้อีกด้วย ความสามารถในการบ่มสีที่เพิ่มขึ้นทำให้ได้ช่วงสีที่กว้างขึ้นด้วยความเร็วที่สูงขึ้น ในขณะเดียวกันสารเคลือบผิวจะช่วยปกป้องงานพิมพ์จากรอยขีดข่วน มากไปกว่านั้นแบนเนอร์แบบ Non PVC ผสมกับหมึกสูตรน้ำของ HP Latex ถือเป็นโซลูชันที่ยอดเยี่ยมต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยให้เราสามารถขยายเข้าสู่ธุรกิจใหม่ๆได้อีกด้วย ภาพกราฟิกติดยานพาหนะต่างๆ ที่แห้งทันทีพร้อมที่จะเคลือบงาน หรืออาจไม่จำเป็นต้องเคลือบก็ตาม หมึกพิมพ์ HP Latex ที่มีความยืดหยุ่นนี้ทำให้การติดตั้งเป็นเรื่องง่าย พร้อมด้วยการรับประกันจาก 3M MCS และการรับประกันด้านประสิทธิภาพจาก 3M และ Avery ICS กระดาษโปสเตอร์ ด้วยความอิ่มตัวของสีที่สวยงามอย่างรวดเร็ว เครื่องพิมพ์ HP Latex รุ่น 700 และ 800 ใหม่ เป็นการพิมพ์ด้วยระบบเป่าลมร้อนแบบใหม่ รับประกันคุณภาพงานพิมพ์โปสเตอร์ แม้เมื่อใช้กระดาษพิมพ์ Offset แบบแข็ง การพิมพ์บนผ้าใบแคนวาสที่ความเร็ว 25 ตารางเมตรต่อชั่วโมง ด้วยกาหมุดสีที่ยอดเยี่ยม ด้วยหมึกที่ยืดหยุ่นของ HP ทำให้คุณสามารถม้วนงานพิมพ์ได้ โดยไม่เกิดรอยขีดข่วนเสียหาย เหมาะสำหรับงานพิมพ์งานตกแต่งวอลเปเปอร์ด้วยเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ของเราทำให้ได้สีที่สม่ำเสมอ พร้อมกับความสามารถในการพิมพ์ซ้ำตามความยาวระหว่างแผ่นได้ดีมากขึ้นหมึกของเราได้รับการรับรองว่าปลอดภัยในการปูผนังและพื้นผิวสำหรับงานพิมพ์กราฟิกบนหน้าต่าง ด้วยความพิเศษของหมึกสีขาวของ HP จะทำให้สีขาวทึบแสง ใช้ได้ทั้งบนวัสดุโปร่งใสและโปร่งสี แม้แต่งานพิมพ์ที่มี3 layer ก็ทำได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายตัวเลือกการพิมพ์แบบ Overflow ช่วยให้คุณสามารถสร้างสรรค์งานพิมพ์ตกแต่งบนกระจกแบบใสได้ และถ้าเป็นงานพิมพ์บนสิ่งทอล่ะ ในตอนนี้คุณสามารถพิมพ์ลงบนงานสิ่งทอนี้ ด้วยความเร็วถึง 20 ตารางเมตรต่อชั่วโมง ตัวเก็บหมึกของ HP ช่วยให้คุณพิมพ์งานลงบนผ้าโพลีเอสเตอร์ที่มีรูพรุนและผ้าฝ้ายได้อย่างง่ายดาย และเป็นขั้นตอนง่ายๆ ในการพิมพ์ภาพสำหรับงานแบ็คลิทผ้า ต้องขอบคุณสิ่งที่ดีที่สุดของเรา นั่นคือหมึกพิมพ์สีดำสนิทของกาหมุดสี งานพิมพ์บนแผ่นฟิล์มโปร่งแสง ที่แยกได้ชัดเจนระหว่างสีที่ดำสนิท และบริเวณที่ไม่ได้พิมพ์ ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ทั้งยังกันน้ำและรอยขีดข่วนสำหรับการพิมพ์ลงบนแผ่นฟิล์มโปร่งแสง สติกเกอร์และฉลากต่างๆ เทคโนโลยีระบบหมุนเวียนขนาดเล็กและหัวพิมพ์แบบคงที่ของ HP หมายถึงการพิมพ์ข้อความที่คมชัดมากถึง 4 จุด ทั้งบนสติกเกอร์และฉลาก สามารถตัดสติกเกอร์แบบไร้ขอบได้ ด้วยสารเคลือบผิวในหมึกทำให้ไม่จำเป็นต้องเคลือบลามิเนต การบำรุงรักษาอัตโนมัติจะช่วยขจัดความยุ่งยากในการจัดเก็บและพิมพ์หมึกสีขาว เมื่อไม่มีการใช้งานหมึกสีขาว หัวพิมพ์จะถูกเก็บไว้ในกล่องที่หมุนได้ของเครื่องพิมพ์ ช่วยลดการสูญเสียของหมึกและผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมได้ งานพิมพ์หน้ากว้าง เป็นหนึ่งในเครื่องมือสื่อสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสังคมของเรา ด้วยการสื่อความที่เหมาะสม เราสามารถเปลี่ยนแปลงความกลัวให้เป็นความหวัง และเปลี่ยนที่อยู่อาศัยให้เป็นบ้านได้ เราสื่อสารงานโฆษณาต่างๆ ไปยังที่ต้องการพร้อมปลุกงานศิลปะให้มีชีวิตขึ้นมาทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและช่วยให้พวกเขาสามารถแสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างเต็มที่ เพื่อสร้างความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่าลืมมาดูส่วนของการใช้งานที่น่าทึ่ง ที่คุณจะเห็นทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองและอื่นๆ อีกมากมาย ขอตัวอย่างงานพิมพ์ได้ฟรี สัมผัสถึงคุณภาพและความสามารถรอบด้านในอีกระดับที่เครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ของเรามีให้กับคุณโดยตรง